ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้มอบหมายให้นายนพดล ลัดดาแย้ม หรือสจ.ตุ้ย เลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วย นายอำนวยนาคบุรินทร์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางพูน นายณัฐพลมงคล รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางพูน นายสุชาติเจริญจุฑารักษ์ รองประธานสภาเทศบาลตำบลบางพูน และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางพูน ร่วมกันมอบเจลล้างมือหน้ากากอนามัย และสเปรย์แอลกอฮอล์ ให้กับพี่น้องประชาชน หมู่บ้านสินธร โดยจะมอบให้พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนโปรดนำบัตรประจำตัวประชาชน มารับได้ที่นิติบุคคล หมู่บ้านสินธรได้ทุกวัน จนกว่าจะครบจำนวน ด้านนายอำนวยนาคบุรินทร์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางพูน ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สจ.นพดล ลัดดาแย้ม หรือสจ.ตุ้ย เลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของชาวตำบลบางพูน ได้มอบเจลล้างมือ สเปรย์แอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ สุดท้ายนี้กระผม
เทศมนตรีเทศบาลตำบลบางพูน
ขอให้ชาวตำบลบางพูนทุกท่าน
ก็ขอขอบคุณท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์กระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
จงดูแลสุขภาพตัวเอง หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง
แล้วก็ท่านสจ
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
นพดล ตาแย้ม
และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
เพจนี้ รับผิดชอบเพจนี้
ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
ก็ต้องขอขอบคุณเป็นตัวแทนพี่น้องชาวตำบล
สหรัฐแก้วตารายงาน
ที่ได้รับแม็ก เจลแอลกอฮอล์นะฮะทั้งสามสามชุดนี้
ครับ
มาให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลบางพูนได้ระมัดระวังปลอดภัยในการป้องกันเรื่องโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ผมในฐานะที่เป็นเครือข่ายของพี่แจ๊ดก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากและอันนี้ที่รับมาได้รับมาตั้งแต่วันศุกร์พอเสาร์อาทิตย์เราก็เลยเริ่มแจกเลยไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะของนี้พี่น้องประชาชนต้องการได้อยู่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการประหยัดรายจ่ายในครอบครัวด้วย
ครับ
นะฮะถือว่าโครงการนี้ดีมากนะครับผมตัวแทนก็ต้องขอขอบคุณ ให้คำรณวิทย์กับสจคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ส่งเสริมให้ประชาชนของเราได้ปลอดโรคปลอดภัยและส่งเสริมให้มีความสุขนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะ
ครับ
สมานฉันท์ จะทำงานกันเป็นทีมเพื่อ ให้พี่น้องของเราได้ผลประโยชน์ให้มากที่สุดโดยถูกต้องตามตามกฎหมายและหลักเกณฑ์ของกฎหมายของเรานะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับ ครับ